ตัวแม่ตัวมัมพี่น้องชาวสีรุ้งทั้งหลายความรักของเราจะมาถึงแล้ว อีก 2 เดือนข้างหน้าเตรียมเลย จะมีการใช้สิทธิ์บัตรทองผ่าตัดแปลงเพศในกลุ่ม LGBTQ+ เรื่องราวเป็นยังไง ดูเซลเฮียเดี๋ยวสรุปให้หลังจากที่เลขาธิการสปสช ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าจริงๆแล้วการผ่าตัดแปลงเพศเนี่ยอยู่ในสิทธิประโยชน์ของบัตรทองมาตั้งแต่ปี 61 แล้ว อย่างปีที่แล้วก็มีการออกประกาศมาระบุชัดเจน ว่าการกระทำใด ๆ เพื่อความสวยงาม โดยไม่มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์เท่ากับว่าไม่ครอบคลุมหรือเบิกไม่ได้ ดังนั้นหากเป็นกรณีที่มีการบ่งชี้ทางการแพทย์ก็เท่ากับว่าสามารถทำได้และใช้สิทธิ์บัตรทองได้เลยซึ่งข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ที่พูดไป หมายถึงต้องมีการตรวจกับแพทย์หรือจิตแพทย์ เพื่อให้รู้ว่าบุคคลนั้นๆมีความจำเป็นที่จะต้องข้ามเพศจริงๆไหมว่าไม่ใช่อยู่ๆจะไปผ่าตัดแปลงเพศก็ได้นะคะ เรื่องนี้เนี่ยทางนายแพทย์จเด็จเขาบอกว่า เดิมในอดีตเนี่ยมองว่าเป็นเรื่องผิดปกติ แต่ปัจจุบันเข้าใจแล้วว่าทางฝั่งผู้เรียกร้องมองว่าไม่ได้เป็นเรื่องผิดปกติ แต่เป็นลักษณะของเพศสภาพที่ไม่ตรงกับจิตใจและร่างกาย ดังนั้นแพทย์มองว่าหากปล่อยทิ้งไว้เนี่ยจะเป็นปัญหาสุขภาพจิต แล้วก็เรื่องความเป็นอยู่ ซึ่งในจุดนี้มีการตีความตีกรอบชัดเจนมากขึ้น ในการพิจารณาของแพทย์ว่าทำได้หรือทำไม่ได้ ก็ให้ขึ้นอยู่กับแพทย์ที่รักษาได้เลย ซึ่งเขาก็รู้กันว่าปัญหาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การผ่าตัดเลยค่ะ แต่ปัญหามันอยู่ที่การรักษา ซึ่งอาจจะต้องทำเป็นแพ็กเกจคือตั้งแต่การส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคต่างๆ การรักษาฟื้นฟูครบทุกกระบวนการ ตั้งแต่การใช้ฮอร์โมน ก่อนผ่าตัดหลังผ่าตัด ซึ่งฮอร์โมนบางตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในบัญชียาหลักตรงนี้ทางทีมงานกำลังทำรายละเอียดแพ็กเกจว่าจะใช้ยาตัวไหนฟื้นฟูยังไง ค่าใช้จ่ายยังไง การแปลงเพศต่อคนเนี่ยคิดเท่าไหร่ เพื่อที่จะส่งเบิกสปสช ทั้งหมดทั้งมวลคาดว่าประมาณ 1-2 เดือนก็แล้วเสร็จรีเราจะเลิกกันแล้วคุณแม่ รอเลยค่ะ